โอเค อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใส่แคปชั่นเนาะ พอเราเอ่อ export เอาตัวคลิปออกไปแล้วนะคะ เราก็กดเสร็จสิ้นเนาะ ให้ไปที่แอปที่ชื่อว่า Chat อ่า ChatGPT ก็ได้ค่ะ ตัวนี้เนาะ หรือว่าเดี๋ยวนี้พี่ใช้อ่า Gemini ก็ได้ Gemini ก็เป็นตัวนี้เนาะ ลองใช้ Gemini บ้าง เข้าไปที่ Gemini Gemini จะเป็น AI ของ Google นะคะ คราวนี้อะเขาก็จะถามว่าเราคืออะไรเนาะ เราก็บอกเขาไปว่าเราเป็นอะขอแคปชั่นสำหรับโพสต์ TikTok เป็นคลิปเกี่ยวกับ การแนะนำตัว ของเราว่าเราเป็นร้าน โรงงานทำป้ายเมนู ป้ายเมนู มืออาชีพ มืออาชีพ ที่รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับป้ายเมนู เคลือบพลาสติก อ่ะ คราวนี้ส่งข้อมูลไปแบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาแคปชั่นนี้ไปโพสต์โอเค เขาจะชอบทำแบบนี้มาให้เนาะ เห็นไหม เขาจะมีตัวเลือกให้ถ้าเป็น ChatGPT ถ้าเป็น Gemini นะ แต่พี่ไม่ชอบ พี่จะบอกว่าขอหนึ่งแคปชั่นที่ดีที่สุด ที่ดีที่สุด ใส่ call to action call to action ก็จะเป็นเหมือนแบบคำสั่งให้คนทำอะค่ะโอเคโอเคนี้เลย ลองดู เดี๋ยวเขาก็จะเอาที่ดีที่สุดมาคือพี่ขี้เกียจเลือก เป็นคนขี้เกียจเลือก อ่า โอเค ประมาณนี้ แล้ว แต่ถ้าเป็น Gemini มันจะชอบอธิบายไง เราไม่ต้องอธิบาย แล้วก็กดค้างไว้ค่ะ แล้วก็กดคำว่าเลือกข้อความเนาะ แล้วก็มาเลือกเอาเฉพาะตรงนี้ เห็นไหม เขาก็จะมีการจัดรูปแบบนู่นนี่นั่น เขาไม่ใส่แฮชแท็กให้ด้วยนะ เดี๋ยวเพิ่มแฮชแท็กเพิ่มแฮชแท็กให้ด้วย อ่ะ ก็อยากได้อะไรเพิ่มเติมก็แค่แจ้งไปเนาะ อ่า แค่นี้ ก็กดเหมือนเดิมค่ะ เลือก เลือกข้อความ ก็เอาตรงนี้อ่านหน่อยนึงเนาะ โอเค กดคัดลอกค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ของเราเนาะ <coughs> ก็ไปที่ช่องของเราก่อน อย่าลืมดูช่องด้วยนะเวลาเราทำอะไร แล้วก็ไปที่ โอเค เสร็จแล้วก็ไปที่ตัวบวกนะคะ แล้วก็เอาคลิปของเรา คลิปนี้เนาะ เมื่อกี้
ป้ายเมนูชุดนี้คือป้าย ป้ายเมนูชุดนี้คือป้ายที่ขาย
โอเค แล้วเราก็กดวางเลยค่ะ แค่นี้เนาะ เสร็จแล้ว
ป้ายเมนูชุดนี้คือป้ายที่ขาย
โอเคเรียบร้อย กดยืนยันกันก็จบนะคะ ถ้าทำตามกระบวนการที่เมย์บอกอะค่ะ มันก็จะเป็น อ่า เวลาเข้ามาที่ช่องของเราเห็นไหมคะว่ามันก็จะมีหน้าปกที่น่าดึงดูดให้เขาเข้ามาว่า เออ เขาเข้าได้ เขาเข้ามาแล้วเขาได้อะไรนะคะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ